วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันเรื่องการออกจากประเทศไทยนะคะ หรือว่าการมีสัญชาติอื่นๆเนี่ยไปเรียนต่อไปทำงานมันทำได้จริงไหมเพราะว่ามีวันหนึ่งมาเขาไลฟ์แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ด่าว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่จริงมันทำไม่ได้ต้องทำยังไงคือ
เออ คนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้อ่ะคือไม่ได้ภาษา
ใช่ส่วนหนึ่ง
แล้วก็จะพูดว่าไม่จริง
เพราะว่าเขาไม่รู้ข้อมูลไง
จริงมาว่าจริงๆแล้วต้องพูดอย่างนี้ในมุมของคนที่เคยอยู่เมืองนอกมาก่อนเนาะ
ค่ะ
คืออยู่มาเป็นหลายปีดังนั้นก็อยากจะบอกแบบนี้มากกว่าว่า จริงๆการอยู่เมืองนอกมันไม่ได้สบายอย่างที่คิด
อืม
นะคะเราไปเนี่ยเราก็ต่อให้เราเป็น citizen ประเทศเขานะคะเราก็ยัง
หน้าตาไม่เหมือนเขาเขา
ใช่เราก็คือชนชั้น3 ในความรู้สึกเขานะคะถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวนั่นคืออีกเรื่องแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอาศัยอยู่อ่ะ
ก็ไม่ได้ทำ ใช่ ในความรู้สึกเขา อืม อือหือ
พี่อ๋อบอกได้เลยว่า มันไม่เหมือนบ้านเราต้องพูดอย่างนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่ชอบมีเพื่อนอยากอยู่คนเดียวคือทำตัวเหมือนฝรั่งอ่ะโอเคเลย
อืม อ่ะฮะ ค่ะ
เพราะว่ามาบอกได้เลยว่าคนไทยที่อยู่เมืองนอก จะรู้กันเลยว่าคนที่ชอบสุงสิงกับคนไทยด้วยกันอ่ะจะกอซิปแล้วก็นิสัยไม่ดี
ใช่จะแบบ เป็นก๊กเป็นแก๊งเป็นเหล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือหนึ่งอันอันที่สองเนี่ยเราต้องบอกว่า ถ้าคุณอยู่กับฝรั่งจริงๆ
อืม
นะคะคุณก็จะโอเคเพราะคุณจะมีเพื่อนฝรั่งที่จะพูดคุยด้วยคนไทยหลายคนที่ไปอยู่อเมริกาแล้วก็หนีวีซ่าทำนู่นนั่นนี่นึกออกไหมเขาอาจจะดูหรูหราพอกลับมาเมืองไทยเพราะมันเป็นดอลลาร์ใช่ไหม
อืม
พอกลับมาเมืองไทยก็ดูเป็นคนรวยอู้ฟูแต่จริงๆแล้วเวลาไปอยู่ที่นู่นน่ะไม่ได้สุขสบายอย่างนั้นนะ
อูฟู
คนไทยหลายคนที่เขาหนีจากประเทศไทยไปอยู่ที่อเมริกาหรือไปประเทศอื่นเขาก็มีข้อถกเถียงว่าจริงๆแล้วอะสวัสดิการมันดีกว่าแล้วเขาก็เห็นเลยว่ามันดีกว่าจริงๆสำหรับเขา
คือบางอย่างมันก็ดีกว่าไทย
แต่เขาไม่ได้ไง
เขาได้ คนที่ไปอยู่คือเขาได้
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวถ้าเขาได้เป็น citizen
ใช่
ใช่
ใช่ถ้าอยู่ไทย
อืม
แล้วคุณทำตัวเหมือนคนที่เป็นแบบนั้นน่ะคือหนึ่งไม่ได้ภาษา
ค่ะ
สองไม่ได้ทำงานที่ได้รับการยอมรับ
ใช่
ไม่ได้มีวีซ่าที่ถูกกฎหมายคุณไม่ได้มีชีวิตสุขสบายอย่างที่ใครๆบอกหรอกพี่อ๋อพูดเลยคือถ้าอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยมีเงิน100,000โอ้โห
ใช่
กูหรู
อืม
แต่เงิน100,000ที่นู่นคือแบบ
ไม่
มึงคือไก่กาสิ่งที่เราจะจ่ายเยอะ
ทั่วไปอ่ะ
ประกัน
คือสิ่งที่มัน save เรา
ใช่ซึ่งส่วนมากอ่ะมันเป็น
จริง
มันคือ save เรา
ค่าใช้จ่ายที่คนไทยไม่รู้ไง
ใช่
ซึ่งคนไทยก็อยากซื้อนะคนไทยที่รู้ก็อยากซื้อแต่ไม่มีขายในไทย
อย่าง ใช่
โนแต่ต้องบอกอย่างนี้ว่า เขาประหยัดเยอะนะ มาพูดเลยว่า cost of living สูงจริง อย่างค่าที่พักค่าอะไรอย่างเงี้ยสูงจริง
Cost of living สูง ค่า ค่าเดินทางแล้วแต่ที่ไม่พูดว่าทุกที่แพงพูดว่าแล้วแต่ที่ดีกว่า
ใช่ สำหรับรายได้เขาถือว่าไม่แพง
อืม moderate ไป
มาพูดอย่างนี้แต่ ต้องพูดอย่างนี้ว่า อย่างรถของเราโดน200%ภาษีบ้านเราอ่ะแพงกว่าของเขา100เท่า
เขาลดถูกกว่าแต่เขาจ่ายภาษีอย่างอื่น
เขาจ่ายภาษีการกินแต่ตอนนี้ภาษีเขากับเราก็ไม่ได้ต่างกัน
ไม่ที่หนูพูดคือภาษีที่จอดรถเขาต้องมีอย่างญี่ปุ่นเงี้ยถ้าคุณไม่มีที่จอดรถไม่จ่ายภาษีคุณไม่ได้ซื้อนะ
โอ้ย ถ้ากัดพูดแบบนั้นนะบอกได้เลยว่าอยู่ลอนดอนตายห่าเพราะอะไรรู้ไหมแค่อยู่เหมือนเราอยู่มินบุรีอ่ะ
ใช่
ล็อกจักรยานยังต้องมีเลย
จะเข้ากรุงเทพอ่ะ จะเข้ากรุงเทพอ่ะยังต้องเสียค่าเข้า
ยังต้องจ่ายภาษีค่าโทเวจ่ายภาษีอะ
คือเขาจะมีค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยเยอะ
ซึ่งคนส่วนมากไม่รู้ไงหนูกำลังสื่อสารอยู่ว่าอย่ามองแค่ว่ามันถูกกว่ามันจบกว่ามัน่มียิบยิบย่อยๆที่คุณไม่รู้อย่างเช่น
เออใช ใช่
อยู่ๆแต่ว่าสวัสดิการเขาดีจริงอย่างลุงกัสที่อยู่นอร์เวย์เงี้ยไม่สบายใช่ไหม
อืม
เรียกฮอมารับเลย
ใช่
แต่ว่า
คือ
เขาจ่ายภาษีโหดจริงพูดอย่างนี้ดีกว่า
เขาจ่ายภาษีโหดโหดโหดเลยล่ะ
และอีกอย่างเขาหลบเลี่ยงกับสกิปซะย่อยแบบเราไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่ได้เออคือมันก็มีความสบายหลายอย่างเอางี้
อืม
มาพูดอย่างนี้ว่าจริงๆอ่ะมามีสิทธิ์ในการอยู่เมืองนอก
ได้อย่างเสียอย่างอ่ะ อืม
มายังไม่อยู่เลยเพราะอะไรรู้ว่าอย่างเนี้ยเที่ยงคืนตีสามกูอยากกินข้าวกูขับรถออกไปมีข้าวกิน
ใช่
แล้วก็มีเพื่อน
อืม
อยากไปหาเพื่อนวันเสาร์อาทิตย์เมาส์มอย
อืม
อะยังมี
นัดเจอกันอะไรเงี้ย
เมืองนอกไม่มี <laughs> ยิ่งถ้าช่วงไหนหิมะตกไม่มีใครออกจากบ้าน
จริงค่ะ
ไม่ออกมันหนาวมาก
แล้วถ้าคุณอยู่ประเทศที่แบบธรรมชาติจ๋าๆที่แบบอยู่ภูเขาคนละลูกเงี้ย
เออแม่ม้าไงที่ออสเตรเลียอยู่บนภูเขา
จะเจอกันทีกว่าจะขับไปซื้อของที
เชื่อป่าวว่าบ้านหลังนึงไปบ้านอีกหลังนึงอ่ะยังเล่นเข้าไป15นาทีอ่ะ
จริง
15นาทีของเมืองนอกนี่คือไกลมากนะ
คือหนูไปอยู่ 15 วันหนูแบบกลับไทยดีกว่าคือแบบมันไม่เหมือนกับเราที่แบบอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะอย่างเงี้ยขับรถไม่มีบัตรประชาชนไม่มีอะไร
โคตรเหงาอ่ะ อืม
license อย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็แอบขับมอเตอร์ไซค์แอบขับรถได้แต่ที่นู่นคือทำอะไรไม่ได้เลยถ้าคุณไม่มีอะไรคุณต้อง
เออใช่ ไม่ได้เลยแล้วขอโทษขับรถ speed ก็โดนรู้เปล่าว่าโดน speed นี่หมื่นกว่าบาทนะ
แล้วเขาจับจริงด้วยเขาแบบตัดเอาบัตรออกเลย
เออมึงติดคุกได้อ่ะ
จริงๆนะคะกัสมีพูดไว้ว่าเราอะสามารถขอวีซ่าต่างประเทศได้
แต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าต้องไม่พูดถึงการหนีวีซ่า
ไม่เอาหนีวีเราจะเอาตามที่
พวกโรบินฮูดนะไม่เอา ถูกกฎหมายเท่านั้น
ถูกกฎหมายเท่านั้นที่เราจะพูดนะคะก็มีหนึ่งถ้าคุณอยากไปอยู่ต่างประเทศนะคะเอาแบบถาวรเลยละกันเราไม่พูดเรื่องแบบแค่วีซ่าขอไปเที่ยว3
อ่า อ่า
เดือนหรืออะไรอย่างนี้นะเราพูดเรื่องแบบอยู่ถาวรเลยนะคะก็คือแต่งงาน
อ่าใช่ อ่าอยู่ถาวรใช่แต่งงาน
2 ก็คือ work permit
work permit อ่า
work permit ตามเวลาของเขาจนจะได้ citizen เขาเป็นสัญชาติเขา
ใช่ใช่ใช่
3ที่คนไทยรู้กันไม่รู้ดีกว่าก็คือการซื้อสัญชาตินะคะ
ไม่รู้ไม่รู้ ซื้อสัญชาติ
ซึ่งการซื้อตรงนี้ไม่ใช่คุณจะซื้อได้ทุกประเทศคุณต้องไปอ่าน requirement ของเขาส่วนมากเนี่ยมันก็จะมีเว็บเลยค่ะของโลกเลยก็คือ
ใช่
citizenship owner นะคะหรือว่า invest ก็คือเขาจะเป็นประเทศที่เป็นพวกหมู่เกาะต่างๆที่เป็นประเทศที่มีวีซ่าของตัวเอง
จริงๆทุกประเทศซื้อได้หมดนะคะถ้าให้พูดกันจริงคือทุกประเภทซื้อได้หมด
และเขาต้องการ แต่มันแพง ที่เราจะพูดคือค่าประมาณจริงๆทุกคนถ้าจะซื้อจริงๆนะไปอ่าน
มันมีใช่มันมีข้อกำหนด
ข้อกำหนดของเขาเพราะว่า บางทีถ้าสมมติว่าคุณไป invest ในประเทศเขาหรือว่าคำว่า invest ก็คือเอาเงินไปลงทุนพูดให้สวยหรูก็คือเราไม่ได้ซื้อสัญชาตินะเราแค่เอาเงินไปลงทุนในประเทศของคุณแล้วคุณก็ให้ของขวัญเราเป็นสัญชาติ
ใช่
พูดอย่างนี้ดีกว่าคนจะได้
ใช่
get ขึ้นนะคะอย่างประเทศหลักๆอย่างเช่นประเทศอังกฤษอย่างเงี้ย2 ล้านดอลลาร์ก็คือประมาณ60ล้านบาทไทย
ใช่
แต่เราจะไม่พูดถึงพวกแพงๆเพราะมันเวอร์ไปเราพูดถึงแบบอาจจะพอกู้เงินจับต้องได้แบบ3 ล้าน4ล้าน5ล้าน6ล้านอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พูดง่ายๆคือไม่มีอันไหนต่ำกว่า1 ล้านบาทพูดงี้แต่ว่าประมาณอย่างถ้าเราไม่ได้เรื่องมากนะคะถ้าเราได้อเมริกาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันยิ่งใหญ่
ใช่ 2ล้านดีกว่า2ล้านไม่มีต่ำกว่า 2ล้าน อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปที่ประเทศที่เราจับต้องได้เราจ่าย2 ล้านเราได้ citizen เขาเราไม่ต้องขอวีซ่าอย่างน้อย140กว่าประเทศ
ใช่ก็คือจะขออย่างทุกแทบจะทุกวีซ่าที่ต้องขอคือจีนที่ต้องขอรัสเซียที่ต้องขอ
อืม อืม ใช่
ที่เหลือแล้วแต่ก็คืออันนี้นะคะเว็บนี้เดี๋ยวกัจะใส่ไว้ด้านใต้ลิงก์นี้นะคะก็คือคุณลองเข้าไปอ่านได้เลยค่ะพวกนี้จะเป็นประเทศชื่อแปลกๆที่คุณไม่รู้จักคนไทยกัดพูดไปไม่รู้จักหรอก
ใช่
ข้อดีของประเทศพวกนี้คืออะไร นอกจากได้วีซ่าเข้าประเทศง่าย
มันต้องไปอ่าน condition เพราะว่าแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ใช่อย่างเนี้ยเขาบอกเลยค่ะอย่างประเทศ วานูทูนะคะ คุณต้องมีเงินขั้นต่ำ130,000ดอลลาร์ ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณล้านสองล้านนะคะ
อืม
เขาจะได้วีซ่า travel ฟรีทั้งหมด130ประเทศ ได้เชงเก้น ได้ UK นะคะ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าถ้าคุณซื้อหนึ่งคนเนี่ย ลงทุนหนึ่งคน ใครเป็นผู้ติดตามมันจะได้บ้าง ก็ได้พวก spouse ก็คือคู่สามีภรรยา
ใช
ได้ลูกได้พี่น้อง
่
ก็ทุกอย่างแล้วแต่กฎเกณฑ์นะคะ
มันจะมีกฎเกณฑ์แต่ต้องเข้าไปอ่านคือไม่มีใครมานั่งบอกหรอก
ต้องเข้าไปอ่านเองคือ ไม่สามารถมาอธิบายบอกให้หมดได้เพราะว่าเราก็เอาที่สะดวกสบายกับเราอย่างบางประเทศอาจจะ
ใช่
require ให้คุณไปอยู่ที่นั่นสัก3 เดือนแต่ประเทศที่เราเลือกไม่ต้องไปอยู่ที่ประเทศเขาสักวันก็ได้
อืม ใช
แค่มีเงินไป่ลงทุนกับเขา
ถูกคือมันยังมีอะไรหลายอย่างในโลกอะค่ะที่คนธรรมดาถ้าไม่ศึกษาก็จะไม่รู้นี่เพียวยกตัวอย่างนะอาจจะไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องของการที่ซื้อวีซ่าแต่เพียวอยากจะบอกว่าอย่างคนไทยอะเราเอาเงินไปฝากแบงก์เราได้ดอกเบี้ย
อ่า ใช่
แต่รู้ไหมคะว่ามันมีธนาคารหลายธนาคารบนโลกใบนี้ที่เราต้องไปจ่ายเงินค่าฝากเงินเขา
อืม
แล้วบอกได้เลยว่าธนาคารเหล่านี้ล่ะค่ะคืออีกหนึ่งกรณีที่คุณสามารถได้วีซ่าได้ด้วยถึงได้บอกไงบอกว่าก่อนจะพูดอะไรหรือก่อนที่จะมาเถียงอะไรอ่ะ
ใช่ ไปอ่านก่อนเถอะ Google ก็มี
เอ ออ่านซะหน่อยอย่าโชว์ว่าตัวเองคือเราไม่ได้แบ่งชนชั้นนะเราต้องพูดเลยว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยแบ่งชนชั้นแต่
ใช่
เราอยากจะบอกว่าเวลาเราตอบหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็ไม่ได้สักแต่ว่ามาตอบเนาะ
ใช่
เราก็หาข้อมูลแล้วเราก็ทำจริงด้วย
อืม
เพราะเราก็ทำด้วยเนาะ
ใช่ใช้คำว่า invest
เรา invest ทุกอย่างแล้วเราทำจริงๆเราทำแล้วเราทำให้เห็นด้วยเราถึงได้รู้ว่ามันทำได้
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังศึกษาหรือว่าถือว่าเป็นความรู้ใหม่ๆมิติใหม่ๆนะคะ
อยากเพื่ออยากไงเห็นช่วงนี้เขามีเทรนด์ว่าย้ายประเทศ
แต่หนูว่า กลุ่มน่าจะแบบปิดๆไปแล้วอะไรเงี้ยก็คือ
ไม่ปิดไม่ปิด
ไม่ปิดเหรอ
พูดถึงอันนี้ต้องระวังด้วยมีหลายคนนะคะเลือกที่จะจ่ายเงินแล้วก็แต่งงาน
อืม รับจ้างแต่งงานมี
แต่คุณจะต้องรู้อะไรอย่างนะว่า
เขาจับ
เขารู้เพราะอะไรรู้ไหมคะก่อนเขาจะให้คุณอ่ะเขาจะเรียกสัมภาษณ์เลยเอากันตรงไหนมีไฟฟ้าอยู่ที่ไหนคือคุณต้องรู้
รู้จักนิสัยกันจริงเปล่า
คือคุณต้องเอาจริงๆอ่ะไม่ได้ไม่ใช่
โกหกหลอกลวง
ม้าเคยเจอคนที่โกหกได้นะแต่เขาก็ต้องแบบว่าต้องสนิทกันระดับหนึ่งอ่ะไม่งั้นก็ไม่ได้อ่ะ
อืม ต้องสนิทอ่ะเออ พอ
เออ
และอีกอย่างตอนนี้คือผู้หญิงไทยมันมีแบบ
ข่าวเยอะ
โดนโดนตราหน้าอย่างเงี้ยไปที่ไหนเขาก็จะจับจ้องเป็นพิเศษนะคะ
อืม แต่บอกได้เลยค่ะว่าตอนนี้ผู้หญิงน้อยไปประเทศจีนก็หาสามีง่าย
อืม
ไปหลายๆประเทศในยุโรปที่เป็นเกาะก็หาสามีง่ายที่สำคัญสามีหล่อด้วย
ก็หาสามี
จริงดังนั้นเนี่ย
อันนี้จะกลายเป็นหาสามีต่างประเทศดีกว่าต่างชาติ
เอ ผู้หญิงเนี่ยสบายผู้ชายลำบาก
ใช่เพราะตอนนี้
เรื่อง
ผู้หญิงมีน้อยมาก
อ๋ออ๋อ อ๋อแถมอันสุดท้ายอันสุดท้ายถ้าจะออกไปต่างประเทศมีอีกข้อหนึ่งแต่ข้อนี้เสี่ยงหน่อยคือผู้ลี้ภัยทางการเมือง
อ๋อเออใช่
ผู้ลี้ภัยทางการเมืองนะคะก็คือคุณจะโดนประเทศไทยยัดเข้าคุกแล้วคุณก็หนีดีค่ะ
แต่ต้องพูดอย่างนี้นะ
หนีนะ
ไม่แต่ apply ก่อนนะคือบางคนเขารู้ก่อน6
no
เดือนเงี้ยเพราะว่ามันจะประกาศชื่อเขา apply ไปที่ญี่ปุ่นเลยแล้วเขาไปทิ้งเส้นญี่ปุ่นเลยตอนเนี้ย
แต่ว่าอันนี้ไม่แนะนำนะคะเป็นทางลัดที
ที่น่ากลั่ว
เร็วไม่ต้องใช้ตังค์เยอะแต่น่ากลัวมาก
ประเทศไทยนะมาไม่ได้ว่านะ
อืม
มาอยากกินเงาะมาก็ได้กินเงาะมาอยากกินมังคุดมาก็ได้กินมังคุด
แต่หนูไม่ชอบกินผลไม้หนูอยาก
มาอยากกินทุเรียนมาก็อยาก
คือเรา
กินเรื่อง
กินทุเรียน
มีความ rich ของ
ไดเอทแม่งหายากเลยสัส
แต่
ธรรมชาติ
เมืองนอกไม่มีของพวกนี้เลยนะเว้ย
ก็คือถ้าประเทศไทยตัดการเมืองออกไปได้ก็เป็นประเทศที่ดีเลยแหละ
มากไม่ถ้าในชีวิตนะ ตัดความร้อน
อ่า
ตัดรถติด
โอ้โห
ตัดรัฐบาล
มันก็อยู่ที่การเมืองนั่นแหละหนูว่า
ตัดรัฐบาลกูขอสามอย่างเนี้ยประเทศไทยจะเป็น
สวรรค์ของโลกเลย
สวรรค์เลยสวรรค์